หลายๆนะคะเด้อ วันนี้เสียงอาจสิบ่เต็มร้อยนะคะ เด้อขอโทษขออภัยพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีหลายๆนะคะ เด้อ จังได้เปิดวงไม่วงสอง
อ่า
ผันมาเอาไก่มานำบะเทือนี่
ใครอยู่ใส่
วันนี้หนูไม่ได้มาตัวคนเดียวนะจ๊ะแม่จ๋าพ่อจ๋า
อืมอืม
วันนี้มีไก่มาด้วย
ใครอยู่ใส่หมูหาเว่าอะไรบ่มีดอก
โอ้ยมือนี้ตาสะอ่อนนะ
สอนยังครับ
คนบักหลายเนี่ยมึงตีหลัง
ครับผม
ป้าดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเลย
อนุสังเกตด้านหน้าเวทีพี่แตงโมปฐมมาด้วยใช่ไหมจ๊ะอาส่งเสียงหน่อยจ้าที่รักจ้า ป้าดโอ้
โอ้
พี่วัดก็มาใช่ไหม โอ้ สุดยอด เดี๋ยวสะออนแต่สุดอันนั้นพี่แตงโมนี่แม่
นี่
แม่เสือสาวอีหลี
ว้า
โอ้สุดยอด มาเบิ่งหมอลำเด้อบ่แม่นมาล่าเหยื่อ
หักแพงกันครับ
สุดยอดอีหลี
สุดยอด
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบพระคุณการตอบรับนะคะเด้อขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
ครับผม
อย่าลืมนะคะเด้อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช่ อย่าลืมมาให้กำลังใจนำครับ
แมนค่ะ แมนค่ะป้าดไทยรถแฮกับบ่ท่านกลับ
ที่รถแห่กับท่านครับ
แมน
ครับ
ป้าดติโท
สงสัยจะอยู่เบางอีหลาเตล่า อ่า
หอบฝันบอกค่ะ
พอหอบฝันโอ
โอเคค่ะคุณแม่จ๋าเดี๋ยวจะให้ตามคำขอนะคะเด้อ
เดี๋ยวจัดให้ตามคำขอ
ไปอาจารย์ไป
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับผมเจ้าของรถทะเบียนขอไข่วอแหวนหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งนครราชสีมาช่วยขยับรถให้ด้วยนะครับ
เด็กตาดำดำก่อนวุฒิมสามจบกศน ภาพจำแค่หน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ก็เกินตามฝันก็หวังสักวันให้คนที่หา ได้มีที่พึ่งที่พัก ในชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ จังทำเจ็บบุตรหมอสามยังเงาเสียงใจที่มี บอกกับความฝันพร้อม ทำทุกงานในเส้นทางนี้ ตัดสุนเก็บหาเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวงพร้อมกันจ้า สุดยอดมากจ้าเหมือนฟ้ามันนานมาผ่านเมารถมา ส่ง ไม่ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ฉันดีใจ เพลงวงหัวหน้าวงแล้วเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี เอฟซี นำเขา ขอบพระคุณกำลังใจดานาเวทีเด้อจ้าเด้อ ขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังนะคะที่คอย support และให้กำลังใจอีหลามาตลอดขอบพระคุณพลังเงียบ เอฟ ซี พลังเงียบทุกคนค่ะที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้อีหลาสู่มาตามฝันได้มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เอาคุณพ่อคุณแม่จ้าลองได้ซอยอีหลาลองนะคะเด้อ ร้องกันนะจ๊ะ หอบเอาความฝัน จบอยู่หลัง เหมือนฟ้ามันนาน อาการเมาร้อนมา ส่ง ไม่ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ฉันดีใจพอเห็นวงพ่อหัวหน้าวงแล้วเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี เอฟซี น้ำเขา กราบลง ลงเท้า ใส่เสียการสา ผู้หอบฝัน มาลัง ง
สวดสวดครับ สุดยอด
โอ้ย คือหอนคือเอาค่ะเทนอ
เปื่อยแล้วบ่ลูก
เมื่อยแล้วจ้ะไหลทั้งเสียงทั้งเครื่องสำอางนี่ไหลเบิดแล้ว
หน้าวันแมวเกียรน้ำหมอกว่าตอนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณพี่น้องแฟนๆนะครับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงโอ้ผม ฝากก็ออกเลยครับก็คิดว่ากำลังใจสิหลายปานนี้ นะครับขอฝากนะครับหมอลำเพลินปีแรกหมอลำเพลินหนองไม้ฝากไว้ในใจครับสายเลือด พอสงกรานต์ในสุภาพนามวงศาครับ ดี เอ็น เอ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งวงนี้ครับเป็นการก่อตั้งของผมครับผู้ชายคนนี้นะครับเฮียหน่อยหมอลำไอดอลครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดยอดครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มื้อนี้นะครับขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผู้ท่านผู้กำกับนะครับท่านสวัสดิ์แล้วก็นะครับเจ้าของสถานที่ทางนั้นผู้ใหญ่ และชวลิตนะครับพร้อมกับท่านกำนันสุระนำนะครับขอบคุณทุกแรงทุกกำลังใจกันแล้วกันมื้อนี้อยู่ร่วมกันจนถึงเจ็ดโมงเช้าไปเลยครับวันนี้ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วอ่อนซ่อนอีสานมากคือเราเนาะ
อ๋อ
เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันเสาร์เสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนสาวน้อยเพชรแพงปะทะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกเต็มวง
โอ้สุดยอด
พ่อกันอยู่ตรงนี้อีกครับฝากไว้นำขอบคุณไปยังนะครับพ่อพ่อแม่แม่พ่อดาบสอแล้วก็พ่อเอแม่นก
ครับ
พ่อวิรพงษ์
แมนครับ
แล้วก็น้องบูธซันเล้า
โอ
นะครับน้องบอยน้องแอน
้ ครับผม
แอนโอ้ใครล่ะ
เห็นหน้าเห็นตามือนี่แล้วก็หมอลำทุกๆคณะมาให้กำลังใจที่ขาดไม่ได้ขอบคุณพี่น้องทุกๆกำลังใจโอ้ยังหลายครับปกติไม่ได้ขึ้นมาขอบคุณผมก็มีหน่อยขึ้นมาขอบคุณพร้อมกับลูกสาวนะครับซิงเกิลใหม่เราเร็วๆนี้เนาะ
แมนค่ะผลงานเพลงหยังบ่
อ่าอุบไปก่อน
อ๋อ
เนาะเอาโอ้ยังหลายเนาะ ส่งให้ศิลปินสิบสามปีลูกของฝรั่งครับน้องโซเฟียเพชรบ้านแพง
เฮียหน่อยเฮียหน่อย เฮียหน่อยเฮียหน่อย
ฝากไว้น้ำครับ ฝรั่งหน่อยลูกเกิดอังกฤษ ศิลปินวัยสิบสามปีครับ
ยังไงพี่กายงานบุญบั้งไฟที่บาทตัวแท้ แม่นบ่กองหน้าภูมิทันท่าแต่บ่เห็นแต่ อยากผูกหัวใจ ใจบ้างใจแท้ โอ้